สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ หูฟังยี่ห้อ Energy EP-SP10 นะครับ ราคาไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ คุณภาพเสียงก็ถ้าให้เทียบกับตัว Sony WL C200 นะครับ ตัวนี้ผมใช้มาประมาณ 2 ปี พังไปเรียบร้อยแล้วครับ พอดี แบตเตอรี่หมดก็ใช้ไปจนหมดใช้ทีไม่เข้าเลยครับ แล้วปุ่มกด power เขาว่าลูกยางก็พังนะครับ ก็ใช้ได้ประมาณสัก 2 ปี ปุ่มกดตรงกลางนะครับไอตัวโปรยางมันหลุดไปนะครับ ก็เหลือแต่ตัวฐานที่เป็น พลาสติกแข็งๆอยู่ ก็ใช้ได้มาสักระยะหนึ่ง2 ปีก็เรียบร้อยครับ ก็ลองหาตัวอื่นมาแทนนะครับพอดีไปเจอ รุ่นนี้ยี่ห้อแปลกๆ เห็นราคาไม่แพงก็เลยลองดูเอาเพราะว่าเราก็ ส่วนมากจะฟังข่าวฟัง อะไรเล็กๆน้อยๆเพลงนิดๆหน่อยๆ ก็ลองเสี่ยงดูยี่ห้อนี้ ก็ลองฟังดูแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับ Sony รุ่นนี้ WL C200 นะครับ ผมกลับชอบเสียงตัวนี้กว่ามากกว่านะครับ เสียงใสแล้วก็เบสก็ให้มาในระดับที่เพียงพอนะครับ ก็ใช้ได้สำหรับใครที่ลังเลเกี่ยวกับ ยี่ห้อแปลกๆตัวนี้ครับเนี่ย Energy ผมลองนะครับ ผมลองจะขอฟังที่ร้านค้าเขาบอกไม่ได้ครับเขาไม่ให้ลองก็เลยเอ้าเห็นราคาไม่แพงก็เลยลอง ซื้อมาพอดีตัวนี้เสียผมต้องใช้ฟัง งานฟังอะไร ต้องออกต่างจังหวัดไม่มีเวลาไปจัดซื้อนะครับ ถ้าซื้อรุ่นนี้ก็ ราคาแพงอยู่ ตัวนี้ ราคาที่เขาระบุมาที่กล่องเนี่ย900 เห็นราคา 900 นี่ก็ พอจะ คาดเดาคุณภาพได้ว่ามันก็น่าจะไม่ขี้เหร่นะครับ แต่ราคาไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ ก็ผมไปที่เดินตลาดนัดเขาเขียนไว้ 490 แต่ก็ลงมาได้ถึง 450 ก็ต่อเขานะครับ เพราะผมก็ไม่มั่นใจในคุณภาพ แต่ลองมาฟังดูแล้วใช้ได้ครับ เสียงเบสนี่ กำลังดีเลยครับ เสียงใส เสียงกลาง เสียงร้องเพลงฟังเพลง คนที่แนวชอบฟังเพลงไม่ผิดหวังนะครับซื้อรุ่นนี้ เพราะว่าพวก สายพวก wireless พวกนี้นะครับ มันจะมีเป็นเรื่องอายุของแบตเตอรี่ยังไงก็ต้องมีอายุการใช้งานของมันนะครับ ถ้าซื้อราคา 3-4 พัน เดี๋ยวคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ ซึ่งแบตเตอรี่มันก็ใช่ว่าจะใช้ได้นานนะครับ ตัวโซนี่ผมใช้ได้ประมาณสัก 2 ปี ระบบมันพังไปก่อนนะแต่ตัวแบตเตอรี่ใช้ได้ ตัวนี้ก็มีแม่เหล็กดูด นะครับ กระโดดค่อนข้างจะดีแรงกว่าตัวของโซนี่นิด เสียงใช้ได้นะครับถ้าตัวนี้กับโซนี่ผมชอบตัวนี้มากกว่าครับ สำหรับราคา400กว่านะครับ วัสดุก็ให้มายางก็ดูจับแล้วก็ดูดีนะครับ งานก็ค่อนข้างจะเป็นพรีเมียม นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับในเรื่องของเสียงนะครับ สำหรับใครที่ลังเลแบบผมนะตอนแรกผมว่ามันจะได้เรื่องไหมเนี่ย ก็เลยลองเสี่ยงดูเพราะเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะ ดีถึงระดับนี้นะครับแต่ลองฟังดูแล้วไม่ผิดหวัง เทียบเท่ากับหูฟังในระดับหลักหลายๆพันหรือหลักพันขึ้นอัพได้สบาย ไม่ผิดหวังนะครับ ใช้ไปถ้าแบตพังแบตเสื่อมก็ทิ้งซื้อใหม่ได้นะครับราคาขนาดนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อรุ่น 2,900 ตอนแรกว่าจะไปเอา JBL ราคาประมาณที่ มหาจักรนะครับประมาณ 2,800 แต่เราก็ไม่ได้ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ เราแค่ใช้ฟังข่าวฟังเพลงเล็กน้อย ราคานี้กำลังดีครับ นี่ ยังก็นิ่มๆดี สำหรับไอ้ตัวเล็กๆที่เสียบหูตัวเล็กๆนะครับผมกลัวมันจะหล่นหายนะครับผมชอบที่มีคล้องคออย่างนี้มากกว่า คือหล่นไปก็ยังไงก็ต้องเจอนะครับ แต่ไอ้ตัวเล็กๆนั่นหล่นกระเด็นไปนี่ตกท่อเลยเรียบร้อย และอย่างเวลาเราคุยงานคุยอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย มันจะดีกว่าเพราะจะเห็นคนก็จะเห็นว่าเราใส่ตัวนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวที่มันไม่ใช่เป็น เวลาคนเดินมาคุยหรืออะไรเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ว่าเราใส่หูอยู่ เขาอาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเอ๊ะเราพูดกับเราทำไมเราไม่คุยกับเขาแต่ตัวเนี้ย คือใครหันมาก็ต้องเจอว่าโอเคเราใส่หูอยู่ เขาก็ยังไม่ที่จะมาโกรธเคืองกันนะครับ ใส่รุ่นแบบนี้ผมว่า ดีกว่า จะได้รู้ว่าเราใส่หูฟังอยู่นะครับฟังได้อย่างสบายใจโอเคครับ